เป็นเกียรตินะเนี่ย ภาคสิภาค
ครับตอนนี้กำลังโอ้ยเออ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 บอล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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะจิมภาคจิมภาคเอ้ยบอลมาบอลมา
สีแดงกับสีเขียวอย่างเงี้ย
อ่ะจิมภาคเลย
สีแดงกับสีเขียวภาคเลย
สีแดงเตะไปแล้วเอ้ยหายไปไหนแล้วเอาหายมาอยู่นี่ บอลออกครับทำพอผู้ส้ม ผู้ใดเก็บบอลนออ๋อฝั่งฟิตแอนด์เฟิร์ม ฝั่งฟิตแอนด์เฟิร์ม เฮ้ยมาแล้วบอลมาแล้วบอลมาแล้วเอ้ยหายไปไหนมาอยู่นี่ ตอนนี้นะครับสีแดงสีแดงสีเขียวแย่งได้นะครับตอนนี้เอ้ยสีเขียวเตะออกครับพ่อแม่พี่น้อง อ้าวแล้วสีเขียวก็เตะออกอีกแล้วอ๋อบ่ใช่ โอ้ยสีแดงเตะอะสีเขียว สีเขียวแย่งมาได้ โอ้ยตอนนี้กำลังชุลมุนกันตรงนี้ บอลไปอยู่นู่นแล้วค่ะ ตอนนี้สีเขียวได้นะคะ และตอนนี้ก็สีเขียวกำลังเล่นกันอยู่นะคะเล่นส่งบอลนะคะและกำลังจะเตะไปหา นู่นแต่ว่ารับได้ค่ะฟิตแอนด์เฟิร์มรับได้แล้วฟิตแอนด์เฟิร์มเอาไงต่อ ฟิตแอนด์เฟิร์มก็นู่นต่อนะคะไปต่อค่ะ และดูเบอร์หนึ่งจะทำได้ไหมทำไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม และฝั่งนู้นนะคะโกเขาก็จะโยนมาแล้วค่ะโยนไปหาฝั่งนี้นะคะ ก็กำลังเตะส่งกันค่ะ ชึบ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 เตะ ปึ๊บบอลออกค่ะ <laughs> และฝั่งนี้โยนไปปุ๊บ ฝั่งนู้นรับได้นะคะแต่ก็ออกอยู่ดีค่ะ โอ้
เตะเป้าด้วย
บอลไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย เกือบเข้าค่ะเสียดายจังเลย โอ้ my god และบอล มานี่ และก็โอ้โอ้โอ้มานี่มาทางนี้มาทางนี้เออเราไปนู่นไปนู่นไปนู่นแล้วค่ะ และเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจะเอาไงสีฟิตแอนด์เฟิร์มจะเอาไงโอ้ยฟิตแอนด์เฟิร์มทำออกค่ะ ฟิตแอนด์เฟิร์มทำออกท่านผู้ชม และบอลมาแล้ว
บอลก็มาแล้วก็ออก
ออกไปอีกค่ะเพราะส่งไกลเกินนะคะ ระวังด้วยนะคะเอ้ยบอลไปแล้วไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจะเอาไงฟิตแอนด์เฟิร์มเอาไงคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุลมุนชุลมุน กำลังไปค่ะกำลังไป นะครับและเบอร์หนึ่งได้ไง และเบอร์หนึ่งเก่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งโอ้ยต้นไม้โดน
เปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเลย
จังหวะนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนตัวนะคะแต่ว่า ก็อาจจะไม่เปลี่ยน ต้องรอดูก่อน
อีดอกบอลเกือบโดนสัตว์อีตุงไม่ห่วง
และเบอร์หนึ่งกำลังไปหาเบอร์อะไรไม่รู้ตอนนี้กำลังไปนู่นอุ้ยเกือบเข้านะครับแล้วไปนู่นอีกแล้วครับ
เรารับได้เฉย
เป็นอะไรกับเบอร์12เอ่ย บอลออกค่ะท่านผู้ชม
ทีมเรายังไม่ครบเลย
บอลออกค่ะสกายช่วยกูพากเนี่ยโอ้ยบอลหาย
โอ้ยไกลมึงอย่าบังเดี๋ยวนั่งบังกล้อง
โอ้ยทำไมรองเท้าสวยจังอยากได้จังเลย
เฮ้ย
โอ้ย
มันพากได้
เอาบอลออกค่ะ
เอา ปาเขียน
เอ้ยตอนนี้นะคะเบอร์อะไรเบอร์7กำลังจะเตะไปนะคะเอ้ยแต่ก็รับได้ค่ะโอ้ยเสียใจมากเลยโยนไปปุ๊บ เอ้ย และเอาสุดเนี่ยฟิต แอนด์ เฟริ์ม โอ้ยมันไปบ่ถึง
โอ้ยลบ
บอลออกค่ะบอลออก บอลมาแล้วปึ๊บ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  ไปละไปละไปละเลียงบอลละไปละ แล้วสุดเนี่ยลูกพี่กูอะ
พี่น้ำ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 จัดการครับ
ไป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 
แล้วพี่แฟงต่อแล้วพี่แฟง
ไปโอ้โห ยังไม่ได้เลยนะคะฝั่งโน้นก็ยังไม่ได้ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ไม่มีฝั่งไหนได้เลยค่ะเพราะว่าแบบ เก่งเกินแต่ฝั่งเราเก่งกว่าขอโทษที อุ้ยออกอีกแล้ว เสียดายจังเลย เฮ้ยมาแล้วค่ะบอล ตอนนี้ค่ะสีเขียวกำลังจะเตะไปนะคะเอ้ยออกไปอีกแล้วค่ะ หายไปไหนอยู่นี่ เฮ้ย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  บอลมาแล้วค่ะปึ๊บ ออกค่ะ มาแล้วปึ๊บปึ๊บ ออกค่ะบอล สีแดงทำออกค่ะ และโกกำลังมาแล้วค่ะไปแล้วโยนบอลปึ๊บ แล้วพี่นิโก้เอาสุดไงเออแต่ก็ไม่ได้ค่ะสีเขียวสีเขียวกำลังจะเข้าโอ้ย โอ้ยบอได้ <laughs> บอได้ค่ะพ่อไม่ได้ค่ะส้มส้ม สีเขียวเกือบทำเข้าแต่ก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าโกสีแดงมันอึดเกินไป เฮ้ยตอนนี้โยนไปแล้วอุ้ย สวยสวยสวย
แฟงครับพี่แฟงตอนนี้พี่แฟงพี่แฟงเกือบ
ตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่ตรงนั้น เอ้ยบอลมาทางนี้แล้ว เอ้ยเลยเอาสุดเอาสุด ผู้ชนคะ กล้องมันแบบสูงอ่ะ กล้องมันสูงอ่ะ
เหินบอก
เออเหินเกิน
เหินเหรอ เหินบอก
เกิน
ก้มลงสิเหินนะเหินก็ก้มมันลงอย่างนี้เลย
อ๋อโอเคค่ะ
หมดสภาพช่อง
โอ้ย เมื่อกี้โง่ไปหน่อยค่ะท่านผู้ชม เอ้ยกำลังได้นะคะ และก็เตะมาไงอ๋อไม่เตะค่ะเออเตะแล้วเตะแล้ว
เบอร์ 4ส่งให้เบอร์ 3อะไรเงี้ย
เอ้ยหนูมาเห็นเบอร์หนูพูดไปทันน่ะ ตอนนี้แย่งกันอยู่ค่ะแต่เห็น <laughs> พูดไปนะ กำลังโยนไป
พี่สีแดงแล้วนะครับพี่สีแดงเอา เดี๋ยวเจอกับพี่แฟรงค์
ไปครับ
น้ำแล้วก็ออกไปอีกที
อาจจะทำให้ลายตาหน่อยนะคะแต่แบบ
พี่เบอร์9ก็เตะแล้วนะครับ
ก็อาจจะทำให้ลายตาแต่ก็ขอโทษด้วยนะคะแต่แบบ
พี่เบอร์ 3เลี้ยงบอลแล้วก็เตะแล้วก็
ออกเว้ย
เดี๋ยว
เว้ย
เดี๋ยวหลังไมค์มึงโดน
น่ะไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเบอร์ 12เบอร์12เอาแล้วเอ้ย
เราอยู่เบอร์ที่ เอ้ย
โอ้ ยเบอร์12ทำออก
มันต้องเอาคนมาเชียร์เยอะอะครู
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรับได้รับได้ไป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  ออกนะคะ ออก ยังไม่มีใครได้คะแนนค่ะ มันแบบมันซิลเกินไปไหมอะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโดนสีเขียวสกัดนะคะเมื่อกี้สีแดงกับจะทำโพโกแต่แบบสีเขียวสกัด โอ้ยบอลมาทางฉันแล้วเออออกนะคะ ตอนนี้นะคะสีเขียวกำลังจะเสิร์ฟไปตรงนู้นนะคะ
ครั้งหน้าจะเอาคนมาเชียร์เยอะ
มันเสิร์ฟไปตรงนู้นนะคะเอ้ยไปแล้วค่ะเอ้ยเกือบรับบ่ทันแต่รับทันนะคะไปต่อค่ะ รับเอ้ยเกือบไปโดนคนเขียนสกอร์ไหมอะ กล้องมันเหินไป ก็เล่นดีอยู่ค่ะแบบ มันเก่งกันเกินอะ แต่ฝั่งเราเก่งกว่าฟิต แอนด์ เฟริ์มโนหนึ่งค่ะจะบอกให้ สรุปว่าแพ้ เอ้ยเตะไปแล้วค่ะ เบอร์12รับแล้วเบอร์12เอาไงต่อเบอร์12ไปต่อแล้วเบอร์อะไรได้ไม่รู้แต่สีแดงได้แต่ตอนนี้ไปไหนแล้ว ตอนนี้ไปตรงโน้นแล้วค่ะ และเบอร์4ก็ไปต่อแล้วค่ะ
ก็ออก
ออกจบ
ลงถังขยะ
สีเขียวทำออก ได้ยินแค่ตอนนี้แหละ ตอนนี้แข่งมา8 นาทีแล้วนะคะ ยังไม่มีใครทำเข้า
นิดเดียว
ออกอีกแล้วค่ะ และดูฝั่งโน้นเขาจะเสิร์ฟให้อะไร เสิร์ฟให้เบอร์4และเบอร์4รองเท้าสวยมากค่ะจบข่าว และเบอร์12เอาอีกแล้วเบอร์12เอาอีกแล้วเบอร์12ทำออก หมดครึ่งแรกค่ะท่านผู้ชม
เอานี่ เราจะไปอยู่ตรงไหน กล้องไปหา ตัวคน เห็นคนไหม
หมดครึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะมี <laughs> คน
เอาให้
นี่
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน หันก่อนมันลายตา
ลายตาไปเลยค่ะ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
โอ้ผู้บ่าว
ผู้บ่าวค่ะผู้บ่าวโอ้ยรอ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 คักรอคักรอคักคอแน่ รอรอรอ อยากได้เฟซ add มานะคะฮักสุขภาพ channel add มาค่ะ
ตรงนี้ไม่ถ่ายมั้งเหรอ
โอ้ยมันไปบ่ได้มันสูงเกิน นี่นะคะ นี่ รอคักรอเนี่ย
กล้าเดินกล้องปะล่ะ
โอ้ยบ่เอาอ่ะ
ถือกล้องเดินไปถ่าย
โอ้ยครูหนูโดนอย่างเงี้ย
ถ่ายคนอ่ะ
ตอนนี้นะคะเขาก็คุยกันอยู่แต่ไม่รู้คุยอะไร
กล้องไปหาเขาเฉย
ไม่เอาอ่ะ เขาเขิน เพราะว่าเขาหล่อเกิน มาแล้วค่ะ ครึ่งนี้ไปแล้วค่ะมาดูสมหน้าผู้เตะกันนะคะอุ้ยมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ
หันมา หันออกมา
ผู้บ่าวผู้บ่าวหล่อผู้บ่าวหล่อ
แม่
ผู้บ่าวหล่อผู้บ่าวหล่อ
หันออกมา
อ้าว อ้าว ใครล่ะเนี่ย
คนนึงเข้ามานะเพราะว่ากล้องมันจะ
และแฟงกูไง คือคนเสื้อดำนะคะ ชื่อว่าแฟงนะคะ ทักมาได้ค่ะ เฮ้ยเตะไปแล้ว มามามาเอ้ยออกค่ะ
กำแพงได้นะคะ
ขอโทษค่ะซูมบ่ทันเมื่อกี้อ่ะ ขอโทษขอโทษเอ้ยไปไปไป
ลูกต่อไปเออยังไม่ลูกต่อไป
มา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 
ลง
เอ้ย เกือบได้ เกือบได้ค่ะสีเขียวแต่ฟิตแอนด์เฟิร์มก็เหนียวอยู่ค่ะ
กำลังแดกน้ำอยู่ บอกแล้วอยู่ตรง
เฮ้ยเอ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 ้ย กลัวฟิตแอนด์เฟิร์มน่าจะเจ็บอ่ะ
กลับไปดิแต่ว่าต้องไปกลับไปตอนบอลไปนู่น
แอบเจ็บอยู่นะคะเนี่ย แล้วบอลจะส่งมาทางไหนดูโน่นโน่นโน่นส่งมาทางนี้ออกค่ะ ออกมาหาเรา โอ้เจ็บมา ไปค่ะ ไปเออแย่งกันทำไม ซื้อเดี๋ยวซื้อคนละลูกให้ค่ะ โอ้ยมันจะล้มกันแล้วค่ะ เอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเลี้ยงไปไหน มันบ่เห็นเลยอะ
ไม่ไอ้เหี้ย
ค่ะ เอ้ยเตะไปนู่นแล้วค่ะ เบอร์4รองเท้าสวยนะคะ อยากได้พิกัด จำหน้าเบอร์4ไว้เฮ้ยเอ้ย ฟิตแอนด์เฟิร์มได้แล้ว ฟิตแอนด์เฟิร์มได้1แต้มค่ะ
ไอ้เหี้ย
อีกทีมชื่ออะไรนะ
ไอ้สัตว์
และเบอร์เขียวกำลังจะเตะนะคะ เบอร์9
ของมาเดี๋ยวนี่ของมาถึงที่
เบอร์เขียว
โอ๊ยเนาะ
โอ๊ย โอ๊ยเบอร์4รองเท้าสวยว่ะกูชอบ
แม่งกูนั่งที่เดิมบอลแม่งติดเก้าอี้กูมานี่บอลเข้าหัวกูนี่ขนาดกู
บอลออกอีกแล้วค่ะ
ปึ้งปึ้ง
มีกองเชียร์นะคะอยู่ข้างบนค่ะ
มีจะย้ายที่
ไม่ต้องไปสนใจนะคะข้างบน
สนใจดิสันดีกว่าค่ะสันสวยเด็ดค่ะ มาดูได้บอลมาแล้วบอลมาแล้ว
อุ้ย
ระแวงหัวเนี่ยพี่
แฟงใจเย็นแฟง
ใจเย็นค่ะเอ้ยบอลออกค่ะบอลออก
ของไปหาเลยบอลเข้าหัวกูเหี้ย
ครู ทุกคนค่ะตอนนี้ค่ะตั้งก็มีแบบ
แม่เออตั้งอยู่นู่น
มีประสบปัญหานะคะมีตูดครูออกค่ะมีตูดครูบัง ตูดครูบัง บอลนะคะเอ้ยสีแดงสีแดงสีแดงเอาเรื่องสีแดง สีแดงค่ะสีแดง โอ้ยบอลออกอีกแล้ว
แล้วกูพักแต่ละอย่างไปไม่มีแต่เข้า
เตะบอลนะคะมีแต่บอลออก
มันก็หาถึงตอนมึงโยนบอล
เออเหี้ยดีแล้ว
ออกอีกแล้วค่ะเพิ่งพูดไปหยกหยกออกอีกแล้ว
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเข้าค่ะเมื่อกี้แต่บอเข้า น่าเสียดายจริงๆท่านพี่ส้ม ดูไว้นะคะคนไหนหล่อๆ
เยี่ยมมากทีมงานทีมงาน
ดูด้วยหายไปไหนแล้ว
เดียว
โอ้ย
เร็วขนาดนั้นมัน
ครูหนูน่าจะเชื่อครูอ่ะหนูหลบให้มันโดนกำแพงมันก็เด้งกลับเข้าหัวหนูอ่ะ
ปล่อย
บอลมาแล้วค่ะไป
ครูหนูอยากไปนั่งที่ตรงกำแพง
ลองโดนบอลต้องไปตรงข้ามเลยตรงนั้น
มือกล้องอาจจะบอซำนานเด้อค่ะ
ลบเอง
แต่ถ้าเรื่องลีลานี่ซำนานค่ะ
ช่อง Asphalt Channel ดูสภาพ
ดูเยอะๆแล้วมากดไลค์กดใจกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ฮักสุขภาพ channel นะคะ
ชิโน่
ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะทุกคนสุขภาพฮัก channel เฮ้ยฮักสุขภาพ channel มาแล้วค่ะบอล สีแดงเอาแล้วเออสีแดงสีแดงเออสีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้ว
เดี๋ยวบอลมันจะมาอะไรนี่
เฮ้ยสีแดงเตะกับหลังได้โคตรเทพอะครับท่านผู้ชมน่ะ
ไอ้นิก พี่น้ำเตะเมื่อกี้แล้วพี่เบอร์สี่กำลังจะไปแล้วติครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้น้องๆแล้ว
ส่งให้เพื่อนดิ
เอ
ก็โดนแล้วก็รับ้ได้เฉย
ย โกเขารับได้นะคะเพราะโกเขาก็เก่ง
ถ้าเป็นกูน่าจะเซ็ตแล้วก็ตบวอลเลย์บอล
แต่ฟิต แอนด์ เฟิร์มก็เก่งกว่า
พี่แฟงแล้วพี่แฟงจะเข้าแล้วพี่นิก ไอ้รองเท้าส้มนั่นน่ะคือคนที่ เล่นวอลเลย์บอลเอ้ยคนที่เล่นตะกร้อ อยู่ตรงเบยโชค คนไหนไอ้น่ะไอ้เบอร์11 11ตัวเบอร์11ปะ หันหลังนี้
คนนั้นปะ
นั้นจุก ไหนไอ้น้ำพุอะ
อ๋อโอ้ไอคนที่ไอ้ตั้นมาบอกว่าหน้าเหมือนหมา
ออกค่ะบอลออก
กัด
ดูบอลแล้วมาดูคนภาคบอค่ะ สวยคือกันเด้ ออกค่ะ ออกอีกแล้ว
ไปนั่งที่เดิมแล้วว่ามึงก็ไปนั่งไม่ได้หรอ
วันนี้บอลออกอีกแล้วนะคะบอลออกแบบเยอะมากเลยอะค่ะ
ข้างบนแม่งน่ากลัวชิบ
ไม่ได้บอลละ
เออ
เอานึกว่าจะโยน
แม่งท้องใส่ตลอดเวลาเลยมึงอะ
สีเขียวนะคะใครอยู่ใกล้โกไปหาหมดค่ะไม่ต้องสงสัยค่ะ เฮ้ยเอ้ยจังหวะลุ้นเป็นลุ้นตายเอ้ยเอ้ย
พี่แฟง
เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ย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  เกือบแล้ว
ใครแตกแล้วน่ะ
ใครแตะ
สลับเข่ามันไหลอะสลับเข่ามันใหญ่กว่าที่เขาบอก
เออเรารู้จักไอ้นั่นไหม
เฮ้ย
ไอ้คนหัวโล้นๆที่อยู่หลังเสาไกลๆ ผู้ชายมีผู้ชายที่นั่งอยู่
ไอ้น่ะไอ้โห
ข้างหลัง ไอ้นั่น
เตะไปแล้วค่ะ
ล้น ไอ้นั่นที่ไอ้ผู้ชายอ่ะหัวโล้นๆอ่ะ
เสื้อนักเรียนเหรอ
เสื้อนักเรียนที่เอาเสื้อออกนอกนั่งอยู่ข้างจุกอาร์ตอ่ะ ไอ้นั่นมันตัวป่วนห้อง 1/8
โอ้โหหนูไม่ชอบมันเลย
ไม่รู้ใครปาดหรือมันล้นไม่รู้
แม่ไม่ชอบเด็ก
กวนตีนมากเลย
เมื่อวานอ่ะหนูเล่นวอลเลย์บอลอยู่กับหนูใช่ไหมมันก็มาแย่งวอลเลย์บอลออกจากมือแล้วก็ไปปาใส่เพื่อน
เราไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่องมันมีเพื่อนอ่ะไปมั่ว วุ่นวายคนทั้งโรงเรียนเลยดูมันดิเมื่อกี้มันเดินเข้ามาในสนาม ขอลงด้วยได้ไหมขอลงเตะเราตัวเองไม่มีทีมอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
เบอร์หนึ่งได้นะคะ เบอร์หนึ่งสู้คุณนิดอยู่2/1โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศนะคะมาได้ค่ะ
เป็นเด็กพิเศษ พิเศษที่แบบ ไม่นิ่งอะไรอย่าง
แต่อย่ามาดักต่อยก็พอค่ะบอเอาบอ
ไม่ได้ สมาธิสั้นอะไรอย่างงี้เปล่า
ภาคไปภาคไป
โอ้บ่มีอย่างผักแล้วค่ะท่านผู้ชมดูไปเฉยๆเนาะ
ถ้าเขาหัวกูอีกรอบเยลลี่น่าจะขำกัน
มันแบบสุลมุนจนแบบบอลูจะพากอหย่างแล้วอะ เมื่อกี้มีการทะเลาะกันนิดหน่อยค่ะแต่ก็เอาอยู่แล้วก็ออกไง
ไอเอิร์ธหมดแล้วกว่าจะแข่งเสร็จไอ้กว่าจะแข่งกว่าจะแข่งเสร็จกูกลับพอดี
เราดูหน้ากองเชียร์กันบอ
อยากไปแล้วนี่รอจบหมดแล้วเนี่ยรอจบวันนี้ก็ไปได้เลย
ไม่กูหมายถึงไปนั่งได้ไหมนี่
ดูนะคะมีคนหล่อเต็มเลยนะคะ โอ๊ย รับได้ค่ะแล้วโกก็มาหาคนที่อยู่ใกล้ เบอร์4รองเท้าสวยจริงค่ะทุกคน เกือบเข้าแล้วเบอร์4ออกแล้วไง เอ้ยไม่ออกค่ะอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาเสียเบอร์49นะคะ บอลมาแล้ว โอ้แต่บอลออกค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อสันหรือเป็นพ่อเธอ โอ้แต่ตอนนี้ปวดดักมากค่ะ มาแล้ว เนี่ยมันชอบเอาไปหาคนใกล้ๆนะคะแบบ ออกอีกแล้ว สิมาเล่นออกกันเยอะค่ะแขก
อุ้ย นิดเดียว
เกือบเข้าแล้วค่ะเมื่อกี้ฟิต แอนด์ เฟิร์ม
ไอ้เชี่ยอยู่เป็นไร
ทำเพื่อน
โอ้ย เกือบเข้า
ไอ้นึง น้ำน้ำพี่น้ำพี่น้ำมาพี่น้ำกูมาพี่น้ำกูมา
อ้าวอ้าวอ้าวชนนิกกูอีก
ออก
ออก
อ้าวอ้าวใส่มึงอ่ะ
ไอ้นิกมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอซี่โครงอักเสบ
ค่ะมัน
มันไอ้นั่น
ตอน
ไม่มันไอ้นั่นมันไม่ฟังหมอไอ้ที่เนี่ย
ตอน
ฟังหมอหรอกไอ้
ตอนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเอาตรงเนี้ยไปรับบอลใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันเหมือนจะเปลี่ยนตัวกับใครก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
แม่มันไม่รู้มัน
หน้าตรงนี้รับแล้วถามว่ามันเจ็บไหม
บอลออกค่ะแต่เรามาดูหน้าคนหล่อๆได้ค่ะ
ถามว่ามัน
หล่อไม่หล่อก็ดูไปเถอะค่ะ
ก็ตรงไหน แต่ว่าสุด
ไม่ต้องอ่านบ่อยก็ได้
อ๋อ
เครียดจังวะไอ้เหี้ยล่ะ
ซื้อทีมอะไรเนี่ย
ไปนั่งได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ทีม อะไร X X เนี่ยแหละค่ะอะไร X X ก็ไม่รู้ค่ะแต่ดูไว้ก่อนดูสมหน้าทีมนี้นะคะ ก็หล่อค่ะสรุปนะคะคือทีม ฟิต แอนด์ เฟริ์ม แล้วก็ทีมสีเขียวนะคะก็ได้1-1เหมือนกันค่ะ ฝากติดตามช่องฮักสุขภาพ channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดแชร์นะคะกดแชร์ยิ่งเยอะยิ่งดีเลยค่ะพี่น้องค่ะเราจะได้มีแบบหาตังมาซื้อของซื้ออุปกรณ์อันอย่างเยอะๆนะคะฝากกดติดตามมาด้วยนะคะอุ้ยมีคนน่ารักเต็มเลยอ่ะน่ะคนนั้นน่ารักอ่ะ จบยัง ค่ะขอบคุณค่ะรับชมด้วยนะคะไม่ชมหนูกดโกรธนะคะอย่ากดโกรธค่ะ